อะไรมึงให้ตำรวจไล่เหรอไอ้แท็ก
ครับพี่
มีค่าจ้างไหมสองหมื่น เดี๋ยวเอารถตำรวจมาไล่ให้แท็ก
เท่าไหร่นะครับลุง
สองหมื่นสองหมื่น
ครับได้ลุงเรื่องอะไรครับ
สามแปดเจ็ดสามแปดเจ็ด ตำรวจขอยืมรถคันหนึ่งครับตำรวจ ขอยืมรถคันหนึ่งเปิดเปิดรถให้หน่อยครับ
ดูคติครับดูคติ
เปิดเปิดเปิดหน่อยครับ พร้อมยัง มึงจะหนียังไงอะแท็ก กูถามมึงจริงเนี่ยกูขับแบบว่าเนี่ยชะลอให้มึงด้วยเนี่ยอะ เนี่ยอะ เนี่ย กูขับชะลอให้มึงด้วยนะมึงจะมุดอะไรก็มุดไปเถอะอะกูให้มึงไปก่อนเลยด้วยซ้ำเนี่ยอะ เนี่ยอะ อะเนี่ยอะ เนี่ยเอา ไปเลยอะแท็กอะให้ไปอะ
แรง
อ่าเอาความรู้สึกของกูนะเดี๋ยวกูจะบอกให้ความรู้สึกของกูอ่ะกับไล่คันเนี้ย คือ พูดยากว่ะอ่ะมึงลองไปขับรถตำรวจก็ได้เดี๋ยวกูขับให้มึงดูก็ได้ อ่ารถบัส เอาง่ายแท็กกูเหยียบคันนั้นประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะ
ตัวออกเพราะรถผมช้ามาก
ใช่ช้าเหี้ยๆแล้วเลี้ยวเลี้ยวยังไงก็ตามทันรถมึงปัดอะ
จริงครับ
เออ มึง
ไม่เป็นไรผมได้มาถูกด้วยแหละแต่ผมแทงพระเจ้า
เออกูเข้าใจแต่ว่ามึงมึงมึงต้องไปบอกเขาให้เขาแก้ไอ้สัตว์
ได้ครับ
ก่อนครับมาเลย เย้พี่หลอดเฮ้ย
คืออย่างนี้ครับหมอหมอเป็นหน่วยงานถูกต้องไหมครับ แต่หมอก็ต้องขับรถให้มันถูกต้องตามกฎหมายต่อให้เป็นหน่วยงานด้วยกันผมก็ต้องปรับคุณหมอนะครับ
อ๋อครับ มีกล่องซ่อมขายไหมครับตำรวจ
เอ่อผมไม่อยากได้กล่องซ่อมครับเอาเป็นอ่ะผมให้เลือกห้าพันกับวิดพื้นห้าสิบทีหมอเลือกเอาเลยครับว่าจะเอาอะไร เพราะเป็นหน่วยงานเนี่ยผมผมข้ามไม่ได้จริงๆอ่ะสามแปดเจ็ดครับ
อ่า เอาวิดวิดพื้นครับ
อ่าวิดพื้นห้าสิบครั้งเอาตรงนี้เลยครับ เสียงดังๆฟังให้ชัดครับ ถ้าพูดไม่ชัดวิดใหม่
มีมี มีท่าไหมครับท่า
หาเลยครับ
ผมโดนสั่งวิดพื้นครับแป๊บนึง
เอาก็ได้วิ่งรอบเสานี้ก็ได้ครับป่ะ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 เสานี้ อ่ะเสานี้ได้หมอ
เป็นเป็นซิทอัพแทนได้ไหมครับ
ไม่ไม่เป็นไรครับวิ่งรอบเสาห้าสิบรอบไปได้ครับอ่าเริ่มเลยครับเนี่ยเสาเนี้ย นับดังๆฟังให้ชัดด้วยครับ
หนึ่ง สอง สาม วิ่งวิ่งด้วยกันไหมครับสี่
ไม่เป็นไรครับเชิญเลยครับ
ห้า หก เจ็ดเฮ้ยเหนื่อยเหมือนกันนะครับเนี่ยแปด
สู้ๆครับ
สิบ
ต้องลงโทษครับ ทำผิดจราจรครับ
สิบสอง สิบสี่ สิบหก
เอาแค่นี้พอแล้วครับตักเตือนเฉยๆครับไม่เป็นไรครับ
อ๋อโอเคครับไม่ไม่ปรับใช่ไหมครับ
ครับเปิดไซเรนด้วยนะเวลาขับอ่ะรู้ว่ารีบเราไปช่วยเหลือคนแต่ว่าต้องเปิดไซเรนให้ประชาชนคนอื่นเขาระวังรถเราด้วยนะ
ได้ครับเอ่อ
เกิด เกิดอุบัติเหตุขึ้นมันมันไม่คุ้มนะ
มี มีมีกล่องมีกล่องซ่อมขายไหมครับ
ไม่มีครับ หน้าผมไม่เหมือนคนขายของซ่อมแน่นอนครับ
ตำตำรวจตำรวจต้องพกกล่องซ่อมด้วยนะครับนี่ก็เป็นกฎเหมือนกัน
ใครใครกดข้อไหนครับกดข้อไหนครับ
เพราะว่า เพราะว่าเพราะว่าเวลาเวลา
มานี่ อ่าตำรวจครับ ตำรวจเนี่ยตามกฎคือก็ต้องถือกล่องซ่อมเหรอครับต้องใช้กล่องซ่อมเหรอ
ใช่ครับ อ่าติดไว้ก็ดีครับ
มี
ไม่ใช่
เผื่อ
กฎไหมมี
ครับ
มาซ่อมไม่มีครับไม่มี
กฎไหม
เวลาถ้าเราไปชนเขาแล้วเขา
ไม่มี
มา หมิ่นประมาทเจ้าหน้าที่
ไม่ไม่ใช่ครับก็คือถ้าสมมติว่าเราเราไปชนเขาแล้วเราแบบไปขอกล่องเขามาขอกล่องซ่อมเราถ้าเราไม่มีครับเขาก็จะบ่นเราไงครับ
แต่ว่าผมผมขับถูกเลนตลอดครับผมไม่มีทางที่ผมจะพลาดแน่นอน
เขาจะ
งั้นไปเลยหมอไปสอนอกันเถอะ
อ่ะ เออหมอต้องไปรับเคสนะครับ
อ่าไม่เป็นไรครับ ผิดกฎหมายครับ
โอ้อ๋อครับครับ เฮ้ยแต่ป้ายทะเบียนสวยนะครับเนี่ย
ของทาโก้ไงครับเจ็ดเจ็ด
อ๋อ
เอางี้ห้าพันกลับไปส่ง
ไม่ไม่ใช่ครับผมก็พูดให้ตำรวจไง
ห้าพันกลับไปส่งยัดกระใส่กระเป๋าผมมา
ตำตำรวจตำรวจลองตำรวจลองคิดก่อนถ้าสมมติตำรวจขับไปชนเขา แล้วเขามาขอกล่องซ่อมเงี้ยแล้วตำรวจไม่มีให้อย่างเงี้ยเขาก็จะเคืองตำรวจไงครับ เขาก็จะมาบอกว่าเอ้ยเป็นตำรวจยังไงไม่พกกล่องซ่อมเนี่ยเนี่ยครับถูกไหมครับอันนี้ เพราะว่าผมผมก็เคยเจอครับแล้วผมไปขอเขาบอกว่าไม่มีกล่องซ่อมครับซ่อมเองเลย แล้วเขาก็แล้ว ผมก็เลยบอกว่าอ้าวตำรวจทำไมไม่พกบ้าง ใจเย็นครับใจเย็น
อะไรนะ
เรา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 เป็น เราเป็นหน่วยงานด้วยกันเราต้องเราเราต้องคุยกันได้สิครับอันนี้
อะไรนะ พูดอีกครั้งหนึ่ง หน่วยงานอะไร
อ๋อ
หน่วยงานอะไรใครพวกกันดูด้วยว่าใครใหญ่
เราเป็นสวัสดิการ
ดูด้วยว่าหน่วยงานไหนใหญ่กว่าพูดอีกทีหนึ่ง
เราเป็น เราเป็นราชการเหมือนกันนะครับราชการราชการ
เหมือนกันตรงไหน คุณเป็นหมอผมเป็นตำรวจ
เรา ก็ก็ใช่เอา
เหมือนกันยังไง เฮ้
โอ้
ให้พูดอีกทีหนึ่ง
เจ็บครับเจ็บเจ็บเจ็บครับ
ให้พูดอีกทีหนึ่ง
เอ๊ะ
ต่อไปนี้
แต่ ต่อไปนี้
ยังพูดไม่ฟังต้องเอาไม้ตี
เออ
เพื่อให้เข็ด
ผมฟังผมฟังอยู่ครับผมฟังอยู่ครับเอาผมผมเลื่อนจอไม่ได้
ไม้หน้าสาม เอายังไง เราจะไปเข้าคุกหรือว่ายังไง
ทำไมผมเลื่อนจอไม่ได้อ่ะคุณตำรวจ
หรือจะคุยตรงนี้จบ คุณโดนล็อกมือคุณจะ
เราเราคุยกันได้นะครับผมว่าเราคุยกันได้เรา
คุณจะล็อกหัวได้ไงเรา
เราเราเป็นหน่วยเราเป็นหน่วยงานเดียวกันผมว่าเราต้องคุยกันได้นะอันนี้
มันคุยกันได้ที่ไหนเรา
มา
หืม
เออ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 นะครับผมจะสลบแล้ว
เอายังไง ห้าพันเรื่องเงียบ แค่นั้นแหละผมกำลังลำบากผมกำลังติดการพนันผมต้องเอาเงินไปเล่นการพนัน
ตำรวจจะมาเก็บตังค์หมอได้ไงครับหมอก็ชุบให้ตำรวจนะเวลาตำรวจไฟอ่ะหมอก็
นกตุนกลับบ้านชัวร์เลยครับว่าเจ็ดนะครับ
อันนั้นก็เรื่องของคุณอันนั้นหน้าที่ของคุณถูกต้องไหม
ชุบฟรีนะครับ ถูกครับ
อ่ะถูกต้องคุณจะละเลยหน้าที่ของคุณได้ไง
อ่าตำรวจตำรวจมาปรับหมอทำไมครับเนี่ยหมอก็ต้องรีบนะครับ
เอ้าก็คุณทำผิดไงผมก็ต้องปรับหมอไงคุณทำผิดไง
<laughs> ตะกี้ตะกี้หมอก็ขับเลนขวานะรถมันดิฟออกไปหน่อยนะครับตะกี้
ไม่ได้เลนขวาคุณสวนทางสายตาเจ้าหน้าที่ครับเอาไงสายตาคุณกับสายตาผมวัดกันไหมล่ะ
แต่แต่ ผมผมว่าผมก็กล้องหน้ารถผมก็ดีนะครับผมก็เติมแบตตลอด
ผมก็เติมเหมือนกันเอาไง จ่ายจบ
ก็ก็ผมขับถูกเลนนะครับ
เดี๋ยวจะเสียเวลากันคุณก็ไปคุยในคุกเลยแล้วกันถ้าอย่างนั้น
อย่าอย่าพึ่งครับอย่าพึ่งอย่าพึ่งผมว่าเราคุยกันได้ครับเราคุยกันได้
อ่ะยังไง อ่ะ
เท่าไหร่นะครับ
ห้าพันครับ
นะเดี๋ยวผมโอนให้ครับ
โอเคเยี่ยมยอด อ่ะโอนมาก่อน สามแปดเจ็ด
ผมขยับตัวไม่ได้เลยครับตอนนี้ เหมือน
อ๋อโดนล็อกอยู่แป๊บนึง อ่ะสามแปดเจ็ด ได้ยัง
เออไม่ได้ครับไม่ได้ต้องต้องปล่อยผมก่อน กระเป๋าอะไรครับ
สามแปดเจ็ดครับ เฮ้ยเดี๋ยวพึ่ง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 กดเงินสดดีกว่าเอาเงินสด
ครับ เงินสด
ใช่ มา ขึ้นรถมา ขึ้นรถมา
เงินสดเหรอครับได้เงินสดตรงนี้ก็ได้ครับนี่
ใช่เงินสด อ่ามา อ่ะอันนี้ห้าร้อยครับ
อ้าย
เอาไง
เอาเมื่อกี้ผมผมลืมศูนย์ครับเมื่อกี้ลืมศูนย์
อ่าจ่ายมา
ครับแป๊บนึงนะครับ
ปืนผมไม่มีตานะบอกไว้ก่อน
ได้ครับผมไม่บิดตำรวจอยู่แล้วหรอก
ถ้าอีกรอบหนึ่งผมจะเจลเข้าคุก
ไม่ผมไม่บิดตำรวจอยู่แล้วมันขาดศูนย์อีกตัวนึงครับพอดีตะกี้
ยังไง
ไม่ใช่ครับก็มันขาดศูนย์ไงผมก็เลยติดอีกตัวหนึ่ง ถูกไหมครับเนี่ย
งั้น
ผมก็ไม่ได้ผิดนะครับนี่ผมก็
งั้นก็ไม่ต้องคุยกันแล้วไอ้หมอเวร
เอ้า เอ้าไม่ อันนี้ตำรวจด่านะครับเนี่ยอันเนี้ย
เดี๋ยวผม
อันนี้เป็นการใช้ใช้วาจาที่ผิดนะครับผิดกฎหมายต้องโดนโทษวินัยนะครับหมอ
งั้นผมจะไปประจานเลยครับผมจะประจาน
อันนี้หมอก็โดนกันเยอะครับอันนี้
เอาหมอไปไปประจาน
ไม่ได้ครับคุณตำรวจ คุณตำรวจผมอายหมอสิคะเดี๋ยวเขาด่าผม
งั้นไปประจานต่อหน้าผู้หญิงทุกคนเลย
ว้าคุณตำรวจไม่เอา
ไปประจานต่อหน้าโรงพยาบาลแล้วก็ต่อหน้าผู้หญิง
เดี๋ยวพี่พี่สุภาเขาจะด่าผมครับคุณหมอเอ้ยคุณตำรวจ
ว่าเราทำอะไรไว้ เอาไง จะจ่ายไหม เดี๋ยวไปพาไปหาตู้ใกล้
ก็ผมจ่ายไปแล้วก็ผมจ่ายไปห้าร้อยแล้วก็อีกสิบเนี่ยครับมันก็เป็นห้าพัน
ๆตู้อยู่นี่ กดเงินซะอ่าได้เล่น เอาไอ้เหี้ยหายไปไหนวะ สัตว์ ชิบหาย อ่าคุณหมอผู้ชายครับ
ครับว่าไงครับ
เมื่อกี้นี้คนนั้นเขาหายไปไหนไม่รู้คนที่ขับรถคันเนี้ยแต่ประเด็นเลยคือเขาชนตำรวจแล้วเขาไม่ได้เขาไม่ได้เขาไปติดเงินคนอื่นไว้ห้าพันหมอต้องจ่ายมาแทนก่อนนะครับ
ฮะ
สามแปด
มันมันมันเสียค่าปรับอะไรบ้างครับห้าพัน
สามแปดเจ็ด อ่าโดนค่าหมิ่นประมาทแล้วก็ขับรถเร็วแล้วก็ย้อนสอน แล้วก็เอ่อจับตูดผมครับ
ครับผม ฮะ
สามแปดเจ็ดครับ
มันมันมีค่าไอไอสุดท้ายนี่คือมันมีค่าด้วยเหรอครับ
แต่อ่างผมอันนี้ผมคิดเองครับ
โอ้โห
สามแปดเจ็ดสามแปดเจ็ดครับมันจะได้จบจบเรื่องครับมันจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์อะไรที่รุนแรงขึ้นสามแปดเจ็ดครับห้าพันครับไปเก็บกับคนนั้นนะเขาหายไปไหนไม่รู้มันอยู่ในซอยตะกี้เนี้ย
ลดราคาหน่อยได้ไหมครับ
อ่าสี่พันก็ได้ครับสี่พันกันเองก็ได้ครับถือว่าเป็นหมอคนดีวันนี้สามแปดเจ็ดครับ ขอบคุณครับคุณหมอมีอะไรช่วยเหลือบอกได้เลยนะครับ
นี่ครับนี่ครับ ได้ครับได้ได้ได้
ทีโร
ครับลุง
เรื่องอะไร
สี่เจ็ดสองครับ
แล้วก็รถเอ่อมานี่ดิ ขายรถคันนี้
สิบ
ขายเอ่อบังให้หน่อยสิบไม่รู้ว่าคันไหนวะเอาไปดูแล้วนะ รถสี่อ่ะ
ได้ครับ
คันนึง
รถกบเหรอครับ
ใช่มันมีมอไซค์กูคันหนึ่งด้วยนะขายรถกบให้บังสิบสองล้านแล้วก็หนี้กูกับบังหายกัน
โอเคครับได้ครับ
เรื่องของโจรฝากบอกด้วย
แล้วแล้วส่วนถ้าถ้าผมไม่เห็นลุงในในบ่อนนี้ผมแทงได้ไหมครับ
อ่ามึง
เดี๋ยวผมเองครับผมโอเคครับตามนี้ครับลุงขอบคุณมากครับผมไปละ
มึง มึง มึงบอกเจ เค เลยมึงบอก เจ เค ถ้าเจอในบอร์ดฆ่ากูทิ้งได้เลย
ครับเดี๋ยวผมเองครับลุง
โอเค อันนี้ไม่ทำงานกันหรอครับเนี่ย อันนี้ว่างหรอครับ
ไม่มีงานให้ทำ
ต้องต้องถามลุงว่าลุงอยู่ตำรวจมาลุงเห็นเคสไหม
ไม่เห็นครับแต่ว่าผมก็ทำงานนะ
ทำอะไรครับ
เคส เนี่ยเคสเคสได้หมดแล้วครับเนี่ยเคสที่
ไม่ ไม่ผมก็ไปทำงานแบบไปคุยกับประชาชนหรือว่าไปสัมพันธ์อันไม่ดีต่อกันหน่อยก็ยังดีนะครับเราไม่จำเป็นต้องรอเคสในการไอ้นี่อย่างเดียวนะก็คือแบบไปขับรถเล่นไปคุยกับหมอไปยืนกับหมออะไรไว้ก็ได้นะครับยังยังดีกว่ายืนตรงนี้อ่ะ ผมว่า
ไปไปยื่นกับหมอแล้วเขาชอบบ่นว่าตำรวจชอบมายืนหน้าโรงพยาบาลนะครับ
นะครับ
แต่ใครบ่นครับ
เขาจะ
หมอครับหมอ
เดี๋ยวผมจัดให้เปิดรถให้หน่อยได้ไหมครับ ขอหมอยศใหญ่หน่อยครับ
อะไรนะครับ ไม่ใช่ผมไม่เคยแอลสาวไม่มีอ่ะ
ขอหมอยศใหญ่หน่อยครับ
ว่าไงครับ เก็บลำโพงก่อนเลย ว่า ว่าไงครับตำรวจว่าไงครับ
ปิดเพลงหน่อยได้ไหมครับ
นี่หน่อยครับตำรวจ ตำรวจเสียงดังมากเลยครับทางนี้หน่อยครับ
ผมไปไม่ได้ครับกำลังแดนอยู่
อะไรนะ อ๋อโอเค
ขอแดนด้วยครับ
คืออย่างนี้ครับ หมอขึ้นรถมาก็ได้
อันนี้ครับตำรวจทางนี้ครับตำรวจ
หมอขึ้นรถมาก็ได้
ครับว่าไง
คือเมื่อกี้เนี่ยผมไปติตำรวจมาครับเพราะตำรวจเขาชอบยืนอยู่หน้าอ่าสอนอแบบไม่ได้ทำอะไรเลยอะไรประมาณเนี้ย ผมก็เลยถามว่าทำไมไม่ไปยืนกับหมอไปยืนอะไรบ้างเขาบอกว่าหมอมาบ่นเขาว่าตำรวจไปยืนอะไรอย่างเงี้ยแล้วหมอชอบบ่นเขา
อ่าครับผม
คือตอนนี้มันไม่มีเคสอะไรไงผมก็เลยอยากให้ตำรวจมามายืนแถวหน้าโรงพยาบาลเพื่อมาคุยกับประชาชนบ้างหรือว่าตรวจสอบ
ครับ
สิ่งที่มันอะไรไม่ไม่ดีบ้างเผื่อมีความรุนแรงอะไรประมาณเนี้ย
อ่าครับ
อืม แค่นั้นเอง
แต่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 ฝั่งหมอก็เคยโดนตำรวจบ่นนะครับหมอไปหน้าสนแล้วตำรวจก็บ่นใส่หมอเหมือนกันนะหมอก็เลยไม่ค่อยกล้าไปหน้าสนเท่าไหร่แล้ว
เอาเหรอ
ใช่ครับ
งั้นต่อต่อไปนี้เอางี้ดีกว่าตัดประเด็นออกไปเลยใครจะบ่นกันไม่รู้แต่สุดท้ายแล้วอ่ะผมเป็นคนบอกถ้าอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเรื่องอะไรขึ้นถ้ามีคนมาบ่นอีกให้มาแจ้งผมได้ไหมครับต่อไปนี้หมอก็ไปยืนหน้าตำรวจได้ตำรวจก็ไปยืนหน้าหมอได้เหมือนกันครับ โอเคไหม
ได้ครับได้ครับตำรวจเบอร์อะไรครับเนี่ย
อ่า แปดหกเก้าหกหนึ่งห้าครับ พลตำรวจโทแม็กครับ
พลพลตำรวจโทมันมียศนี้ด้วยเหรอครับ
มีครับ
อ๋อ โอเคครับผมทักไปติดนะครับตำรวจ
ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับเดี๋ยวมีอะไรจะแจ้งแจ้งไปครับขอบคุณครับ
You're listening to D J P P.